พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราพบกันเช้าวันใหม่เริ่มต้น ของต้นสัปดาห์ ชีวิตของเราตื่นขึ้นมารับพระพรร่วมกันในเช้าวันนี้ จากพระคริสตคัมภีร์เยเรมีย์บทที่หกข้อสิบหกดังนี้ จงยืนที่ถนนและมองให้ดี และถามหาทางโบราณนั้นว่าทางดีอยู่ที่ไหน แล้วจงเดินในทางนั้น และให้จิตใจของท่านได้ความสงบ อาเมน หัวข้อเรื่องที่ข้าพเจ้าจะสนทนากับพี่น้องในเช้าวันนี้คือความสว่าง ความสว่าง เรื่องราวปรากฏดังนี้ เมื่อหลายปีก่อนเวลาจะเดินข้ามทางแยกที่จราจรหนาแน่นและมีอันตราย ดิฉันต้องคอยนานกว่าจะข้ามได้ และต้องวิ่งอย่างรวดเร็ว การทำเช่นนี้อันตรายมาก แต่เดี๋ยวนี้ดิฉันข้ามได้อย่างปลอดภัยแล้ว ต้องขอบคุณไฟจราจร ดิฉันเปรียบไฟจราจรว่าเหมือนชีวิต คริสเตียนและคิดชีวิตคริสเตียน และคิดถึงคนที่ทำหน้าที่เหมือนไฟจราจรในชีวิตของเรา การเชื่อใจเพื่อน และคนที่รักเราซึ่งยอมฟังปัญหาให้คำปรึกษาและคอยเตือนให้ระวังอันตรายอาจจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันเราต้องการคนช่วยประเมินการตัดสินใจและผลจากการกระทำของเรา ขณะที่เราแสวงหาน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อนคริสเตียนอาจจะช่วยชี้นำเราได้ พวกเขาจะบอกให้รู้ว่าเมื่อไรควรหยุด และ คอยก่อนหรือแนะให้เปลี่ยนทิศทางการดำเนินชีวิตเสียใหม่ และจะเปลี่ยนได้อย่างไรจึงจะรับใช้พระเจ้าได้ดีขึ้น และเมื่อใดควรรุดหน้าต่อไป ให้เราทั้งหลายอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าแห่งความหวัง ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคนเหล่านั้นที่ช่วยส่องทางและเป็นแสงสว่างในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขออธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพงทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ข้อคิดสำหรับวันนี้ การเดินทางชีวิตจะง่ายเข้า เพราะพระเจ้าทรงส่องสว่างผ่านทางเพื่อนๆและครอบครัว ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนพระพรเราตลอดทั้งวันนี้ อาเมน